Hi again everyone, I'm Prin นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมปรินนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของผมนะครับ ผมจะแบ่งปันพวกความรู้ที่มันผมอ่านมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ผนวกเข้ากับพวกภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์หรือว่ารูปแบบการใช้ So for today นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือแมงกะพรุนนะครับ หรือว่า jellyfish โอเค สะกดอย่างนี้นะครับ jellyfish นะครับ jelly ก็เหมือนพวกเยลลี่ในภาษาไทยนะครับ แล้วก็ fish ปลา so jellyfish jellyfish เนี่ยเป็นสัตว์ในทะเลชนิดหนึ่งนะครับ ทุกๆท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้ว คราวนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือเป็นพวก fun facts นะครับ fun facts ก็เลยจะขอพูดนิดนึงว่าจริงๆแล้วคำว่า fun fact เนี่ยจะเห็นพบบ่อยนะครับในภาษาอังกฤษ ถ้าแปลตรงๆก็คืออะไรครับ fun ที่แปลว่าสนุกกับ fact ก็คือความจริงหรือว่าข้อเท็จจริงนะครับผมถ้าแปลรวมกันดื้อๆก็คือว่าเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อมูลที่มันสนุกนะครับ แต่ถ้าจะให้แปลไทยจริงๆน่าจะหมายถึงพวกข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในรายการผมก็จะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะครับ fun fact so วันนี้นะครับเราจะมาดู fun fact เกี่ยวกับ jellyfish นั่นเอง so first one นะครับสิ่งแรกเลยก็คือว่าองค์ประกอบนะครับหรือว่า composition นะครับ composition composition มันแปลว่าองค์ประกอบได้นะครับ composition นะครับของ jellyfish ของแมงกะพรุนเนี่ยนะครับเป็นน้ำถึง 95% เลยนะครับ ถ้าเทียบกับของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เป็นน้ำแค่ประมาณ 60%นะครับองค์ประกอบของร่างกายน้ำ 60%แต่ jellyfish แมงกะพรุนนะครับเป็นน้ำถึง 95%เลยทีเดียว so that's first one นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรนะครับจากที่เราได้เห็นภาพมาแล้วนะครับพวกแมงกะพรุนเนี่ยมันจะมีร่างกายที่มันนุ่มเพราะฉะนั้นมัน soft ใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่มันไม่มีที่ต่างจากมนุษย์ก็คือมันไม่มีโครงกระดูกนะครับผมไม่มีโครงกระดูกโอเคนะครับโครงกระดูกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า skeleton นะครับ skeleton นะครับตัว K ออกเสียง k s k ก็เป็น skeleton นะครับไม่มีโครงกระดูกนั่นเองโอเคนะครับซึ่งสิ่งผลที่ตามมาจริงๆก็คืออะไร ถึงแม้ว่าแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่โบราณนะครับอายุเขามีการพบหลักฐานแบบว่ามีอายุประมาณ 400 ล้านปี เพราะฉะนั้นก่อนไดโนเสาร์อีก แต่ว่า หาพวกฟอสซิลยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโครงกระดูกนั่นเอง So that's another fact นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมงกะพรุนนะครับอายุของมัน แล้วแต่พันธุ์นะครับ ขึ้นกับพันธุ์เนี่ยมันบางชนิดอยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงบางชนิดเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนเลย นะครับ แต่มันมีแมงกะพรุนพันธุ์หนึ่งนะครับ So there's actually a species นะครับ มีพันธุ์หนึ่ง คำนี้นะครับ species นะครับ species ออกเสียงเช species ก็คือพันธุ์ มีพันธุ์หนึ่งของแมงกะพรุนนะครับ มันจะอยู่ในตระกูลที่ชื่อว่า Turritopsis นะครับ Turritopsis เนี่ยมันเป็นแมงกะพรุนที่เขา ขึ้นชื่อว่า อะไร มันเป็นอมตะนะครับ หรือว่า immortal นะครับ immortal ถ้าบางสิ่งบางอย่างมัน immortal นะครับ คืออะไร มันเป็นอมตะ จะเห็นว่ามันมาจากคำว่าอะไรครับ mortal นะ mortal นี่คือเหมือนเป็นสิ่งที่มันมีอายุขัยมีชีวิตจำกัด เพราะฉะนั้น immortal คือมีชีวิตไม่จำกัดนะครับเดี๋ยวคราวนี้ขอกลับไปเรื่องคำว่า species แป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคำนี้ในภาษาอังกฤษนะครับ species จะมีตัว s เสมอ เพราะฉะนั้น สัตว์ 1 species 2 ก็เป็น species เขียนเหมือนกันนะครับ จะต่างกันแค่เรื่องคำที่ใช้ เช่นเราอาจจะบอกว่า a species แล้วพอ 2 ตัวก็เป็น two species นะครับ เพราะฉะนั้นเติม s เสมอไม่ว่าแม้กระทั่งเราพูดถึงตัวเดียวนะครับ พันธุ์เดียว โอเค เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกไปพันธุ์ของแมงกะพรุนที่มันเป็นอมตะ ถามว่ามันเป็นได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือให้ลองนึกว่า ก็เหมือนสัตว์ชนิดอื่นนะครับ มันต้องมีตัวอ่อนก่อน แล้วค่อยโตเป็นตัวเต็มตัวใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่แมงกะพรุนพันธุ์นี้นะมันแตกต่างก็คือว่ามันสามารถย้อน นะครับ ย้อน เดี๋ยวนะครับ life cycle โอเค สามารถย้อน life cycle หรือว่าวงจรชีวิตของมันกลับมาได้นะครับ so จริงๆแล้วเรามาดูคำแรกก่อนนะครับ reverse reverse นะครับ ก็จริงๆ ถ้าแปลตรงคือถอยหลังนะครับ หรือแปลว่าย้อนกลับกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ จะเห็นว่า reverse ตัว v เราออกเสียง v นะครับ reverse ย้อนวงจรชีวิตได้ วงจรชีวิตภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า life cycle life cycle นะครับ life ชีวิตนะครับ cycle ก็คือวงจรนะครับผมในที่นี้ so มันย้อนวงจรชีวิตของมันได้นะครับ โดยการอะไร มันทำยังไงใช่ไหมครับ มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษเราสามารถใช้คำว่า transform นะครับ transform โอเค นะครับ transform โอเค transform นะครับ เปลี่ยนแปลงถามว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงใช่ไหมครับ Well จริงๆแล้วนะครับในวงจรชีวิตของแมงกะพรุนเนี่ยมันจะมี 2 ส่วน อันแรกเรียกว่าช่วง โพลิปนะครับ กับอีกอันหนึงคือช่วงเมดูซ่านะครับ อันนี้จะขอไม่ลงแต่ว่าไม่ลงเรื่องคำศัพท์การสะกดนะครับ แต่ว่าคืออะไร ส่วนแรกช่วงที่มันเป็นโพลิปก็คือมันจะอยู่ในลักษณะอยู่กับที่นะครับ แล้วก็เมดูซ่าคือในลักษณะของแมงกะพรุนที่เราเห็นเป็นประจำนะครับว่ายน้ำเคลื่อนไหวได้ เพราะฉะนั้น แมงกะพรุนกลุ่มนี้นะครับผม มันพิเศษตรงที่ว่าพอมันเปลี่ยนจากโพลิปเป็นเมดูซ่าแล้วเต็มวัยแล้วถูกไหมครับเคลื่อนไหวได้ มันสามารถย้อนกลับครับเปลี่ยนจากเมดูซ่ากลับมาเป็นโพลิปได้ แล้วก็ค่อยวนเริ่มเหมือนเริ่มชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นเลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น immortal jellyfish นะครับ โอเค อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันมีร่างกายที่มันนุ่มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไร มันจะไม่มีกระดูก นะครับ แล้วมันไม่มีอะไร มันจะไม่มีหัวใจด้วยนะครับที่น่าสนใจ และอีกอันหนึ่งครับ มันไม่มี สมองนะครับผม so นะครับ อันแรก bone นะครับ มันไม่มีกระดูกนะครับ แมงกะพรุนไม่มีกระดูก bone ไม่มีอะไรครับ heart heart ก็คือหัวใจนะครับ และอันสุดท้าย brain brain ก็คือสมองนะครับอ่ะอาจจะสงสัยว่าโอเค ไม่มี bone ไม่มีกระดูกพอเข้าใจใช่ไหมไม่มีหัวใจก็อาจจะพอเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่มีสมองแล้วมันควบคุมตัวเองยังไงใช่ไหมครับ no brain จริงๆแล้ว แมงกะพรุนจะมีนี่ครับผมถ้าเนื่องจากมันไม่มีสมองแต่มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า nerve net นะครับ nerve net nerve ก็เกี่ยวกับประสาทใช่ไหมครับเหมือนระบบประสาทของคน แล้วก็ net ก็คือ ตะข่ายนะครับ net ก็ให้ลองนึกถึงซะว่ามันเป็นเครือโครงข่ายเส้นประสาทนะครับที่แบบกระจายอยู่ทั่วตัวของมัน ก็คือมันไม่ได้กระจุกเป็นจุดเดียวเหมือนสมองของมนุษย์นะครับ ก็จะมีระบบประสาทที่มันกระจายตามตัวของมันนั่นเอง ซึ่งอันนี้แหละเป็นตัวควบคุม พฤติกรรมการเคลื่อนไหวของมันนะครับ nerve net คำว่า net ก็แปลว่าตะข่ายที่ใช้จับปลาพวกนี้ก็ใช้คำว่า net ได้เหมือนกันนะครับ And finally นะครับ another fun fact, actually the last one นะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือว่า jellyfish เนี่ยสามารถที่จะ clone นะครับ clone โอเค clone ตัวเองได้นะครับ ก็คือเหมือนแบบมีทำให้จาก 1 ตัวเนี่ยมามีอีกตัวหนึ่งซ้ำโดยที่มีลักษณะเหมือนกัน 100%เขาเรียกว่าการ clone ใช่ไหมครับ ถามว่าทำได้ยังไง คือจริงๆ ปกติมันไม่ได้ทำหรอก แต่ว่า กระบวนการนี้นะครับ มีการสังเกตว่ามันเกิดขึ้นเมื่อนักวิทยาศาสตร์เขาลอง ตัดแมงกะพรุนนะครับ เป็น 2 ครึ่ง ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้สองครึ่งนั้นถ้ามันไม่ตายก่อนนะครับ มันก็จะโคลนเขาเรียกว่า โตเป็นรักษาตัวเองครับ งอกโตกลับมาเป็น jellyfish เต็มตัวสมบูรณ์เหมือนเดิมทั้ง 2 ตัวแทนที่จะเป็นตัวเดียวใช่ไหมครับ แยกมาเป็น 2 ตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เขาเรียกว่าการ regenerate นะครับผม อ่าฮะ มันมาจากคำว่า generate นะครับ generate คือการอะไร การสร้างนะครับ เหมือน produce เลยนะครับ generate คราวนี้มีคำว่า re เพราะฉะนั้นทำซ้ำเห็นไหมครับ สร้างขึ้นมาซ้ำสร้างร่างกายของมันขึ้นมาซ้ำนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ได้เสมอไปนะครับ ที่ว่ามันจะเราหั่นครึ่งแล้วมันจะโตมาสองตัวบางที เวลามันตัดโดนตัดออกไปใช่ไหมครับ มันถือว่าเป็นแผลของมันไอ้ตรงแผลเนี่ยแทนที่ว่ามันจะแบบแค่ช่วยสร้างให้มีอีกตัวใช่ไหมครับ บางทีมันสามารถสร้างตัวลูกมาเป็นจำนวนมากกว่านั้นได้อาจจะเป็นหลายสิบเป็นร้อยก็เป็นไปได้นะครับ จริงๆคำที่จะให้เน้นก็คือคำว่า offspring โอเคนะครับ so เพราะฉะนั้น แทนที่จะว่าแค่ว่ามันโคลนตัวเอง1ต่อ1ไม่ใช่นะครับ อาจจะได้มากกว่านั้นเป็น 10 เป็นร้อยได้อะไรได้เหมือนตัวลูกมันออกมา เราใช้คำว่า offspring อันนี้ใช้กับสิ่งมีชีวิตได้ทุกชนิดนะครับ offspring นะครับ offspring ก็คือลูกนั่นเอง โอเค so that's it for today นะครับ ผมขอฝากข้อมูล fun fact ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่แต่ถ้าหากท่านมี comments มีคอมเมนต์นะครับ ความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะ suggestion นะครับ สามารถฝากใน comment section ข้างล่างนะครับ and maybe I will get to it นะครับ โอเค so I will see you soon. Goodbye.